ลองจินตนาการถึงภาพของสับปะรดที่วางเรียงรายอยู่บนแผงผลไม้ในตลาด หรือถูกหั่นบรรจุกล่องแช่เย็นตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มันช่างเป็นผลไม้ที่แสนธรรมดาเสียเหลือเกินใช่ไหมคะ จนเราแทบไม่เคยคิดถึงเรื่องราวของมันเลย สับปะรดรสหวานอมเปรี้ยวที่เราหาซื้อได้ง่ายในราคาไม่กี่สิบบาท แทบจะไม่มีมูลค่าอะไรในสายตาเราเลยค่ะ แต่ถ้า Sub Secrets บอกคุณว่า มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์ยุโรป สับปะรดเพียงลูกเดียว มีมูลค่าเทียบเท่ากับ 1,000 ปอนด์สเตอร์ลิงในปัจจุบัน ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่คุณสามารถซื้อคฤหาสน์หลังเล็กๆ หรือซื้อฟาร์มพร้อมปศุสัตว์ครบชุดได้เลยทีเดียว นี่ไม่ใช่เรื่องตลกในตำราเรียนค่ะ นี่คือความคลั่งไคล้ทางประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ผลไม้ธรรมดานี้กลายเป็นรหัสลับที่คนรวยใช้แสดงสถานะ มันเป็นมาตรวัดความมั่งคั่งที่แม่นยำกว่าการสวมเพชรพลอยใดๆ เรื่องราวของมันได้สร้างอาชีพแปลกประหลาดอย่าง นักให้เช่าสับปะรด สร้างสงครามการค้าที่กินเวลาหลายร้อยปี และได้เปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมของเมืองใหญ่ในยุโรปอย่างถาวร คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมสิ่งธรรมดาที่อยู่ตรงหน้าเรา ถึงเคยเป็นขุมทรัพย์ที่คนยอมจ่ายทุกอย่างเพื่อแค่ได้ครอบครอง นี่คือคำถามที่ Sub Secrets จะพาคุณไปเจาะลึก
Sub Secrets. เพราะบางความรู้ไม่ได้อยู่บนหน้าแรก Sub Secrets.
เพื่อทำความเข้าใจความบ้าคลั่งทางสังคมนี้อย่างละเอียด เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นค่ะ สับปะรดไม่ได้มาจากยุโรปอย่างที่เราทราบกันดี แต่มีต้นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ โดยเฉพาะบริเวณระหว่างบราซิลและปารากวัย สำหรับชาวพื้นเมืองอย่างชาวทูปิกวารานิ สับปะรดถูกเรียกว่าอานานะ ซึ่งแปลว่าผลไม้ที่ดีเยี่ยม และถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการต้อนรับขับสู้มานานนับศตวรรษ การวางสับปะรดไว้หน้ากระท่อมคือสัญญาณบ่งบอกว่ายินดีต้อนรับคนแปลกหน้าค่ะ แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในปี 1493 เมื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัสได้มาเยือนเกาะกัวเดลูป เขาถูกนำสับปะรดมาถวาย และการได้ลิ้มรสความหวานฉ่ำพร้อมความเปรี้ยวซ่าในคำแรกนั้น เป็นสิ่งที่โลกตะวันตกไม่เคยรู้จักมาก่อน โคลัมบัสรู้ทันทีว่านี่คือ ขุมทรัพย์ใหม่แห่งโลกใหม่ ที่เขาต้องนำกลับไปถวายกษัตริย์และราชินีแห่งสเปน แต่การเดินทางกลับยุโรปคือ ฝันร้ายทางโลจิสติกส์ค่ะ การเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกในเรือสำเภาสมัยศตวรรษที่ 16 นั้น ใช้เวลานานกว่า 2-3 เดือน เราบอกคุณได้เลยว่า การขนส่งสับปะรดให้รอดชีวิตจากอเมริกาสู่ยุโรปในยุคนั้น แทบจะเทียบเท่ากับการขนส่งทองคำที่หลอมได้ สับปะรดที่รอดมาได้จึงถูกนำเข้าถวายราชสำนักเท่านั้น ภาพอันโด่งดังในปี 1675 ที่กษัตริย์ชาลส์ที่สองแห่งอังกฤษ ทรงรับมอบสับปะรดลูกแรกของพระองค์ ไม่ใช่แค่ภาพวาดธรรมดาค่ะ แต่มันคือภาพวาดที่บันทึกช่วงเวลาแห่งชัยชนะทางวิทยาศาสตร์และการเมืองไว้ จากจุดนั้น สับปะรดก็ได้รับการสถาปนาให้เป็น King of Fruits หรือราชาแห่งผลไม้ทันที มันเป็นผลไม้ที่มี ความหายาก รสชาติ และเรื่องราวเบื้องหลัง ครบถ้วน และนี่คือจุดที่มูลค่าของมันทะยานสูงขึ้นสู่จุดที่บ้าคลั่ง สับปะรดหนึ่งลูกในตลาดลอนดอนยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา จึงมีมูลค่าสูงกว่า ผลไม้ทุกชนิดรวมกัน มันคือ สัญลักษณ์แห่งอำนาจที่ชัดเจนที่สุด เมื่อมูลค่าพุ่งสูงถึงขนาดที่สับปะรดหนึ่งลูก สามารถแลกกับม้าที่ดีที่สุดได้ทั้งคอก ผู้คนก็เริ่มมองมันในฐานะของประดับกาย ไม่ใช่แค่อาหารอีกต่อไปค่ะ นี่คือจุดที่สังคมยุโรปเริ่มแสดงความบ้าคลั่งทางวัตถุนิยมอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ต้องการสับปะรดเพราะหิว แต่พวกเขาต้องการมันเพราะความหมายทางสังคมของมัน การที่คนรวยสามารถมีสิ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ เป็นการตอกย้ำสถานะชนชั้นสูง เหนือชนชั้นกรรมกรอย่างชัดเจน เมื่ออุปสงค์สูงลิบลิ่วเกินกว่าที่อุปทานจากเรือเดินสมุทรจะตอบสนองได้ ก็เกิดการค้าที่แปลกประหลาด นั่นคือ การเช่าสับปะรดค่ะ อาชีพที่เรียกว่า Pineapple Broker หรือผู้ให้เช่าสับปะรด ถือกำเนิดขึ้น พวกเขาคือผู้ที่จัดการกับสับปะรดที่รอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัยที่สุด และนำมันออกสู่ตลาดเช่า ลองจินตนาการถึงงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ของชนชั้นสูง คุณจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อเช่าสับปะรดลูกหนึ่งสำหรับการตั้งโชว์บนโต๊ะอาหารค่ำเป็นเวลาเพียง 5-6 ชั่วโมง มูลค่าการเช่าต่อหนึ่งคืนนั้น สามารถเทียบได้กับ ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กในลอนดอนเป็นเวลา1เดือน แต่ความลับที่น่าตกใจคือ สับปะรดลูกนี้จะไม่ถูกรับประทานทันที มันคือ prop หรืออุปกรณ์ประกอบฉากที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องประดับที่มีชีวิตชีวาเท่านั้น เมื่อเจ้าของงานเลี้ยงต้องการสร้างความประทับใจให้แขก พวกเขาก็จะวางสับปะรดลูกนี้ไว้บนแท่นพิเศษที่เรียกว่า Pineapple Stand แขกจะเข้ามาชื่นชม สูดดมกลิ่นหอม และซุบซิบนินทากันถึงความมั่งคั่งของเจ้าของงาน
และเมื่อจบงาน สับปะรดก็จะถูกส่งคืนให้โบรกเกอร์อย่างระมัดระวังที่สุด เพื่อให้ถูกเช่าต่อไปยังงานเลี้ยงของตระกูลอื่น ๆ ในคืนถัดไป สับปะรดลูกหนึ่งจึงอาจมีชีวิตโลดแล่นในวงสังคมนานหลายสัปดาห์ จนกว่าสัญญาณของการเน่าเสียจะชัดเจนเกินกว่าจะปกปิดด้วยผ้าคลุมหรือการจัดแสงได้อีกต่อไป นี่คือเศรษฐกิจที่หมุนเวียนอยู่บนภาพลวงตาแห่งความมั่งคั่งค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น มีบันทึกกล่าวว่า บางครั้งคนที่เช่าสับปะรดไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าอาหารดีๆ ให้แขกด้วยซ้ำ แต่พวกเขาต้องมีสับปะรดวางอยู่กลางโต๊ะ มันคือการลงทุนในสถานะทางสังคมที่ต้องมาก่อนปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ ทั้งหมด นี่คือเรื่องราวที่ตลกและน่าเศร้าของความบ้าคลั่งในยุคนั้น
เมื่อคนรวยเบื่อการเช่า พวกเขาก็หันไปสู่ความท้าทายทางวิทยาศาสตร์ นั่นคือ การปลูกเอง การปลูกสับปะรดในสภาพอากาศที่หนาวเย็นของยุโรปต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในยุคนั้น พวกเขาต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า Pineapple Pit หรือ Hot Houses เรือนกระจกสับปะรดที่ซับซ้อนและมีราคาแพงมหาศาล เรือนกระจกเหล่านี้ไม่เหมือนเรือนกระจกที่เราเห็นในปัจจุบันค่ะ มันต้องมีระบบทำความร้อนใต้ดินที่ซับซ้อน ใช้ปุ๋ยคอกจำนวนมหาศาล หมักเพื่อให้เกิดความร้อนที่สม่ำเสมอ ต้องมีคนสวนที่เชี่ยวชาญคอยดูแลอุณหภูมิและความชื้นตลอด 24 ชั่วโมง ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างและบำรุงรักษาเรือนกระจกหนึ่งแห่งนั้น สามารถเทียบเท่ากับการจ้างคนงานทั้งหมู่บ้านเป็นเวลาหลายปี ใครที่เดินไปอวดผลสับปะรดที่ปลูกได้เองจึงถือเป็นสุดยอดนักวิทยาศาสตร์และเศรษฐีระดับโลกในยุคนั้นทันที และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดค่ะ เมื่อสับปะรดกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนจดจำได้ มันก็ถูกถอดรหัสออกมาเป็นรหัสลับทางสถาปัตยกรรม หากคุณเดินทางไปยุโรปและเห็นรูปแกะสลักสับปะรดบนยอดเสา บนหัวเตียง หรือบนประตูทางเข้าของอาคารเก่าแก่และคฤหาสน์ นั่นคือ มรดกที่ทิ้งไว้จากยุคความคลั่งไคล้นี้ค่ะ สับปะรดไม่ใช่แค่การตกแต่ง แต่มันคือคำประกาศว่า เจ้าของบ้านนี้เป็นคนที่มีฐานะสูงส่ง มีการเดินทาง และยินดีต้อนรับแขกด้วยความมั่งคั่ง
นี่คือเรื่องราวที่สวยงามและแปลกประหลาดของการเดินทางจากผลไม้ต้อนรับของชนพื้นเมือง สู่สัญลักษณ์แห่งราชวงศ์ และกลายเป็นเครื่องมือแสดงสถานะทางสังคม ที่มีผลต่อเศรษฐกิจและศิลปะของทวีปยุโรป แต่ความหรูหรานั้นไม่คงอยู่ตลอดไปค่ะ เมื่อการปฏิวัติอุตสาหกรรมเริ่มต้นขึ้น เทคโนโลยีการเดินเรือก็ดีขึ้นอย่างมาก การขนส่งจากเขตร้อนสู่ยุโรปเร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น และที่สำคัญ การถือกำเนิดของอุตสาหกรรมกระป๋องในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ทำให้สามารถแปรรูปและเก็บรักษาสับปะรดได้อย่างง่ายดาย ผลไม้ที่เคยเป็นของสูงส่ง ก็หลุดพ้นจากกำแพงแห่งชนชั้น และเข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนทั่วไป มูลค่าของมันจึงดิ่งลงเหวทันที เรื่องราวของสับปะรดจึงเป็นบทเรียนสำคัญของ Sub Secret ค่ะ มันสอนให้เรารู้ว่า มูลค่าของสิ่งของไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นเสมอไป แต่อยู่ที่ความหายาก เรื่องราว และบริบททางสังคมที่มนุษย์กำหนดให้มัน ครั้งหน้า ที่คุณเดินผ่านแผงขายสับปะรดที่ดูแสนธรรมดา อย่าลืมว่า คุณกำลังมองดูสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งที่ครั้งหนึ่งเคยมีราคาแพงกว่าทองคำ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่ายังมีสิ่งธรรมดาอะไรอีกบ้างที่ซ่อนประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ไว้เบื้องหลัง คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ
ถ้าคุณชอบเกร็ดความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Subsecrets ไว้ แล้วเราจะพาไปเปิดอีกหลายความลับที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ